การประชุมของกกตที่เชิญพรรคการเมือง เจ็ดสิบสาม พรรคมาหารือเพื่อเตรียมการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ นายชวนนท์อินทรโกมารสุดโฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า อยากให้เพื่อไทยส่งผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเข้าร่วมประชุม โดยเปิดโอกาสให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรสามารถสกายเข้ามาร่วมประชุมได้ในนามพรรคเพื่อไทยและให้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง สิบเอ็ด ด้วย ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีใครมีอำนาจ เพราะต้องฟังคำสั่งของพันตำรวจโททักษิณเพียงคนเดียว ซึ่งการประชุมที่ผ่านมาผู้ที่เข้าประชุมก็เป็นเพียงแค่นำสารไปบอกกล่าวเท่านั้นครับ
บุคลากรทุกคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ ไม่มีใครมีอำนาจจริงสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลงไปถึงระดับรปภ.ของพรรคเพื่อไทยมีอำนาจใกล้เคียงกันนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องรับฟังคำสั่งจากคุณทักษิณ นั่นจึงเป็นสาเหตุไงครับว่า พรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะระบุ ตัวผู้มีอำนาจจริงในการเข้าร่วมประชุมได้ ทำไมเราต้องปิดหูปิดตาประชาชนอีก เสียหายตรงไหนครับ ผมต่อให้ก็ได้คุณอภิสิทธิ์คนเดียวกับพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคเลยกล้าไหมครับ หรือถ้าสู้ไม่ได้ไม่มีเหตุผลเพียงพอ จะให้คุณทักษิณสกายมาไหมครับ หรือจะใครให้ใครเอาหูฟังเสียบหูไว้แล้วให้คุณทักษิณพูดผ่านปากคนคนนั้น
นายชวนนท์ยังพูดถึงข้อเสนอของคณะรัฐบุคคลที่มีพลเอกสายุทธเกิดผลเป็นผู้นำกลุ่มนะครับ บอกว่าถือเป็นข้อเสนอที่มีเจตนาดี ซึ่งคนเสื้อแดงไม่สมควรไปปลุกกระแสให้เกลียดชัง พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรี เพราะท่านไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองมาหลายปีแล้วครับ